สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิด
วันนี้ผม
กาชาเอ้ยอย่าแย่งกูพูด
เหิน
มาเปิดคลิปแล้วเนี่ยก็ สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดเทพน้ำกันนะครับ แล้วก็มีกองเชียร์จากใน Discord ทั้งหมดกี่คนครับ
มีประมาณ10กว่าคนครับ
โอ้โห คีโม่ไอ้น้อง มาเดี๋ยว
300 กว่าๆครับ
โอ้โห
เฮ้ย
จากธรรมเนียมที่เราปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานนะฮะ เราทำการสุ่มกาชาจากเมืองเอ้ยสุ่มเซียมซีจากเมืองอินาซุมะ มาก็จุดมุ่งหมายของเราวันนี้ก็คือ
C6 ครับ
C1 ไม่ C1 พออาวุธไม่น่าได้อะนะ
นายเชื่อมั่นบอกอาจจะออกก่อนก็ได้นะเว้ยเดี๋ยวนายมีตั้ง32,000อ่ะนายไม่เอา
ไม่เชื่อ C1 ดีกว่า เพชรเชื่อเรา C1 ดีกว่า C1 แรงกว่า
ประวัติขาวสะอาดปะขาวสะอาดปะประวัติอ่ะ
เออไม่ขาวเท่าไหร่
ดูจากไหนอ่ะ
ขาวก็คือแบบว่าไม่ได้สุ่มเลยตั้งแต่90อ่ะถึงตั้งแต่90อ่ะ
สุ่มไปแล้ว20-30 ครั้งนะ
โอเค
เออ งบเราวันนี้ทั้งหมด200โลประมาณ210 โลแหละ
ได้แน่นอนอะตัว กลางก็ได้แน่นอน
ใช่ ก็ไม่เสียเวลาลุยเลยไปสู่
ก็แค่ออกก่อนก็เราก็จะได้อาวุธแล้วใช่ปะ
ใช่ครับเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวต้องได้ C1 ก่อนนะ จังหวะนี้
C1 เก่งเหรอ
C1 เก่งเก่งกว่าอาวุธ ตัวแรกก็ อู้
โอ้โห
ตัวใหม่เพชร ชาร์ลอต ชาร์ลอตเต้มานะฮะ อุ้ยโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพชรนายดูสิ
ค่าอยู่นะ คุ้มอยู่นะ
เพชร มันไม่ใช่
ก็ไม่ได้หนักมากอ่ะ
โชคมันไม่แบบนี้อะเพชรแบบปกติโชคเราจะไม่ใช่แบบนี้นะมันจะไม่มาเรียงสามตัวติดเลย เชี่ย
โอ้มา
รู้สึกว่าเราเริ่มโชคดีแล้วไป อีกน่าจะ50โลแล้วหรือเปล่า ฮึบ
อืม
ยังไม่มา
มาอย่างต่อเนื่อง
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไม อาวุธถึงมาโผล่ในตู้นี้ได้
คิดเหมือนกันโอ้โห นี่ไง
ในค่ายนี้เขา
มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมปกติอ่ะ
กลัวแบบไม่เยอะเกินไง
<laughs> นี่คือปกติ
ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ โลที่
เหรอไม่ใช่ปกติเหรอเมื่อกี้
ก็ละครมัน
60หรือเปล่า
อยากเอาความผมลง
ยังไม่มาลึกมาก ข้าม อุ้ย เฮโซมาผิดตู้ <laughs> เบโดก็มาผิดที่ โอเค ผมว่า โลนี้น่าจะมาแล้วพร้อมยังทุกคน
อู้
จับมือจับตูด ไปเลย ปึ๊บ เอายังไม่มา
คลาสสิก
เหมือนมันเยอะจังอ่ะ เฮ้ยเบโดมาอีกแล้ว
โอ้ย เต็มไป
มันเข้าอยู่ลึกมาก
ก็ยัง
อันนี้น่าจะ70
มาหรือยัง
มาแล้วเพชร
โอ้มาแล้ว
เพชรมาแล้ว
หลุดหรือเปล่า
เลทได้ปะ เชี่ย
จะได้หรือเปล่าโคเล่
เชี่ย
นายว่าหลุดปะ
เอานี่คือยังไม่
ไม่รู้
หลุด
ก็อยู่ ยังอ่ะ
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
เคยหลุดยัง
ไม่เคยเอ้ยเคยหลุดไปแล้ว
ยัง
เชีย
ประวัติคนหลุดตลอดเลยนะ
อุ๊ย
อุ้ยตัวใหม่
โอ้ย
สวยจังเลย
เรียบร้อย
เฮ้ยเผื่อได้สองตัวนะเว้ยเผื่อได้สองตัวเผื่อได้สองตัว
ฟูลีน่า ไม่ได้เพชร
ตัวยาก ตัวซ้อน
ชีชีมาแทน
อุ้ยสีเท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ
เออไม่เป็นไรไปต่อผมคิดไปแล้วแหละ
สวยเหมือนกันนะตัวนี้
ว่ามันจะต้องมีอาการหลุดเลท
กูคิดไว้แล้วแหละว่าไม่ต้องเป็นตัวนั่นแหละ
อุ๊ย โคเล่มาเพิ่มเฉย
โอ้ยเข้ามา
นับโลใหม่เป็นโลที่10 20
นี่
โอ้โห
โอ้โหมาอีกแล้ว
หนักเลย
สายพอดี
30 ไม่มา อุ้ยได้ธนูมาแทน
ไอ้เหี้ย C1 เป็นไปได้ยากแล้วนะเนี่ย
ใช่ ไม่เพชร ไม่ยากเชื่อเราแค่เรามีจิตศรัทธาเว้ย
ดี แย่
เชี่ยถ้าหลุดอีกสักรอบน่าจะไม่พูดเรื่องนี้อะ
<laughs> อันนี้มันการันตีเดี๋ยว
ยังไม่เลย
อ่ะไม่ก็แบบว่าถ้าการันตีไปแล้วหลุดอีกสักรอบนี้นะน่าจะ อะไรแล้วอะ
หมดศรัทธา
กูว่ากูไม่ได้แล้ว
เออคิดเหมือนกัน
คือตรงแยกมึงจริงว่ะมีคนตรงแยกกับมึงจริง
มันเหมือนจะไม่มาว่ะ
ว่าคนตรงแยกมึงจริง
40ไปแล้วอันนี้50
ดวงกูนับว่าดีนะพี่เอาจริงอะ
เชียมันไม่มานี่
ตอนมา
C1 นี่เป็นไปได้ยากแล้วนะครับจังหวะนี้60โอ้โหโคตรลึกอะ
ก็เลย ไม่อย่างไม่มา
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวมันอาจจะออกก่อนก็ได้นะเว้ย
เพชร ผมไม่ไหวแล้วอันนี้ออกก็คือเทพน้ำมาแล้ว อู้ดูดิ
ไม่ออกครับไม่ออก
โคตรลึกอะ
เออ
เฮีย เหินนี้แม่งต้องเตรียมเพชรแบบกูเลยนะเนี่ย
ใช่อันนี้ต้องมาแล้วแหละนะ
แบบต้องเอาชัวร์
เออมาแล้วเทพน้ำ
โอ้มาแล้วครับไม่หลุดแล้วแน่นอนจังหวะนี้
ได้สองตัวเปล่าได้สองตัวเปล่า
จะมาแบบ ดับเบิลหรือเปล่า
ได้สองตัวเปล่า
เบอร์เรื่องอะ
แต่แดนเทพน้ำมาแล้ว
ได้พร้อมหลุดอ่ะได้พร้อมหลุดอ่ะได้พร้อมหลุดปะ
โอ้ยเดอะเบล
ดับไป
<laughs>
เอ้ยใบโดมา
ต้อง
หมดละ
เฮ้ยอาจจะได้พร้อมหลุดก็ได้นะไหม
เทพน้ำเป็นการหลุดเลทที่
<laughs> Yeah, boy.
เดี๋ยวนะขอไปแลกอันนี้ก่อนสุ่มขี้เกลือ
ที่เกียร์สุ่มเล่น
ไป บางทีจีนอาจจะมาหาเรา
เลเวล
เป็นสีม่วงแทน คลิปโฮเล่มาอีกโฮเล่มาโผล่เลยตู้นี้
เลเวล
ไปหา C1
ได้เวลาละ
ภาวนาให้เป็นเช่นนั้นวันมงคลแห่งปี แห่งเดือน ไป
ไม่อยากพูดเลยมันปากโขก
เพิ่งเสียงดีมา
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
มาลุ้นกัน
ก็เลย
ไม่อยากพูดเลยโดน โกง
ก็เลย
ก็เลย เพชรนายว่าไง
ไม่รู้
ว่า
กูว่าขอไม่ให้หลุดเถอะ
โดนโกง
เออ
จะถามแล้วดิ
เออ
โอ้
ของเราสถิติ
ตายด้วย
โอ้โห อย่างลึก
โอ้ยอย่างลึก
โอ้โห
ชาร์ลอต
โอ้โห
โอ้ยตัวท้ายไปเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ว่าอีกสักรอบน่าจะออก ไม่มันลึกขนาดนี้แล้วเฮ้ยมันเบิ้ลเปล่า
ยังมีเวลาอยู่ ทีนี้ไอ้ดีก็ยัง
อีกสักรอบน่าจะออกนะเว้ย
พูดมาแล้ว ไม่หลุดแล้วมันออกมาแล้วไอ้เพชรไอ้สัตว์รับประกันไว้ไอ้สัตว์
เนี่ยอีกสักรอบมันน่าจะออกเว้ยเออ มันก็ออกก่อนได้มันไม่จำเป็นต้องออกการันตีป่ะวะ
โอเคครับ ก็มาสรุปผลประกอบการกันเลยดีกว่านะ เป็นการเปิดต่ออีก 20 โลนะครับ สรุปคร่าวๆเลยก็คือไม่ได้ C1 นะครับ ต้องไปฟาร์มเพิ่ม รู้สึกว่าเป็นการเสียหายที่หนักหน่วงมาก ได้ชาร์ลอตมา C6 นะครับ แล้วก็ พวกกิกกี้ทั้งหลายอีก C1 C2 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เป็นการเปิดกาชาที่เจ็บใจมากเลยในสำหรับครั้งนี้ก็ผมว่าเสียใจไปอีกนาน <laughs> แล้วก็แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมคงเหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว